ทิศทางไทยสินค้าชุมชนเพื่อสังคมแบ่งปัน ธัญพืชรวม 9 สหายจากจังหวัดชลบุรี อบใหม่ หอม อร่อย และยังมีประโยชน์หลากหลายประกอบไปด้วยอัลมอนด์ เม็ดมะม่วงหิมพานต์เม็ดฟักทอง เม็ดทานตะวัน โกจิเบอรี่ แครนเบอรี่ สตรอเบอรี่ ลูกเกดทอง และลูกเกดดำ ขนาด 250 กรัม เพียง 139 บาท
มาติดตามข่าวด่วนกันค่ะ จากกรณีที่วันนี้วันที่ 15 พฤศจิกายน 2564 ที่ศาลอาญากรุงเทพใต้มีการนัดพิจารณาคดีสำคัญ 2 เรื่อง มีการไต่สวนคัดค้านการฝากขังครั้งที่ 5 คดีมาตรา 112 ของเบญจาอปันที่มีการปราศัยหน้าบริษัทชิโนไทยในม็อบ 10 สิงหาโดยศาลค่ะก็มีการเบิกตัวเบญจามาศาลด้วย และยังมีการนัดสอบคำให้การคดีใครๆก็ใส่ครอปท็อปไปเดินสยามพารากอนมาตรา 112 ของเพนกวินไม้รุ้งเบญจาป๊อกกี้ ซึ่งก็รุ้งค่ะ ก็จะมีการยื่นประกันตัวต่อศาลในคดีนี้ โดยศาลค่ะก็มีการเบิกตัวทั้งเพนกวินไม้เบญจามาขึ้นศาล โดยในช่วงเวลาประมาณ 14 นาฬิกาค่ะ ทางด้านของศาลอาญากรุงเทพใต้ ก็ได้มีคำสั่งไม่อนุญาตให้ประกันตัวเบญจา โดยระบุเหตุผลว่าพิเคราะห์แล้วเห็นว่าคดีนี้ศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ได้มีคำสั่งไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว โดยให้เหตุผลโดยชัดแจ้งไว้แล้วอย่างละเอียด ไม่มีเหตุเปลี่ยนแปลงคำสั่งเดิมยกคำร้อง ล่าสุดค่ะในเวลาประมาณ 17 นาฬิกาทางด้านของรุ้งปนัสยาได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวว่า รุ้งไม่ได้ประกันตัว ต่อมาทางด้านของศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนได้มีการโพสต์ข้อความว่าด่วนศาลอาญากรุงเทพใต้มีคำสั่งไม่ให้ประกันตัวรุ้งปนัสยาในคดีมาตรา 112 ใครๆก็ใส่ครอปท็อปไปเดินสยามพารากอนโดยคดีดังกล่าวค่ะเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 20 สิงหาคม 2563 ในช่วงเวลากลางวันค่ะต่อเนื่องถึงเวลากลางคืนหลังเที่ยงคืนจำเลยทั้ง 5 กับพวกอีก 2 คนซึ่งเป็นเยาวชนได้บังอาจกระทำความผิดต่อกฎหมายเป็นตัวการร่วมกันหมิ่นประมาทดูหมิ่นแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์พระราชินีตามที่ได้สมคบเตรียมการและนัดหมายกันไว้ล่วงหน้าเพื่อแสดงกิจกรรมล้อเลียนดูหมิ่นและต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์และต่อต้านพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 โดยการแสดงบทบาทล้อเลียนดูหมิ่นพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 และสถาบันพระมหากษัตริย์โดยวิธีการร่วมกันและแบ่งหน้าที่กันทำได้แก่ร่วมกันแต่งกายใส่ชุดครอปท็อปหรือชุดเสื้อกล้ามเอวลอยร่วมกันเขียนถ้อยคำหรือข้อความตามเนื้อตัวร่างกายร่วมกันกล่าวคำพูดหรือถ้อยคำแสดงบทบาทแสดงกิริยาอาการ ทางร่างกายใบหน้าและวิธีอื่นใดในทำนองเดียวกัน แล้วเดินวนเวียนไปมาที่บริเวณห้างสรรพสินค้าสยามพารากอนซึ่งเป็นสถานที่จัดการชุมนุมขนาดใหญ่
ขอฝากสินค้าทิศทางไทยไว้ด้วยนะคะ มีหลากหลายให้ท่านได้เลือกซื้อ นอกจากจะได้สนับสนุนสถาบันทิศทางไทยแล้ว ยังได้ช่วยอุดหนุนผลิตภัณฑ์ชุมชน และเกษตรกรอีกด้วยค่ะ